Week ก่อนหน้า week ที่แล้วครับเป็นต้องร้องหมอลำอะไรเงี้ยครับคือแบบไม่เคยฟังลูกทุ่งมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องร้องแต่ว่าแบบ
ครับ
เหมือนฟังๆแล้วมันชอบอะไรเงี้ยครับแบบ
เริ่มอินนะ
ใช่มัน groove มันพาไปอะไรเงี้ยมันก็มันก็แบบ
อ๋อ
เออเราก็ทำได้อะไรเงี้ยครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะร้องได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วมันออกมายังไงบ้างหมายถึง
มันก็แบบอยู่ดีมันก็เซิร์งอยู่ดีมันก็แบบมันเป็นของมันเองอะครับมันแบบ
มันเซิร์งออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันก็สนุกอะไรเงี้ย ตอนแรกก็กลัวๆว่าเฮ้ยจะร้องได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วมีวิธีแก้ความกลัวให้ตัวเองป่ะ
ก็ ตอนแรกคือเหมือนตอนที่ได้รับมาโจทย์มาก็เหมือนแบบมันเป็นภาษาอีสานด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบก็ให้เพื่อนช่วยสอนอะไรเงี้ยแล้วก็ groove มันก็ได้อยู่แล้วเพราะปกติจะร้องเพลงพวก soul อะไรเงี้ยอยู่แล้วครับมันก็จะ groove มันก็จะค่อนข้างคล้ายกันเหลือแต่แบบสำเนียงเหลือแต่อะไรเงี้ยครับให้มันแบบ
อื
เข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยแล้วพอร้องไปมันก็ซ้อมๆไปสักพักนึงมันก็เออเออมันได้มันได้มันสนุกอะไรเงี้ยครับ
ม จริงๆพวกโซลกับเพลงลูกทุ่งก็มีความคล้ายกันนะ
ใช่มันจะคล้ายกัน
ไอ้พวกลูกคอ
ลูกเอื้อนอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ แล้วเรามีอะไรที่แบบ ที่ส่วนใหญ่เรารู้สึกว่าเราติดตัวเองติดกังวลอยู่อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
มีครับเหมือนแบบถ้าบางทีร้องเพลงที่มันแบบร้องยากมากๆอะไรเงี้ยครับมันจะแบบลืมเรื่อง
พวก
feeling เลยมันจะไปโฟกัสเรื่องร้องก่อนอะไรเงี้ยครับมันจะแบบยากที่มัน
เป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราสามารถมีปัญหาเรื่องจำเนื้อป่ะฮะ
ความสามารถ
มีค่ะถ้าเป็นเนื้อแบบภาษาต่างประเทศ
มีบ้างป่ะ มี
ถ้าเป็นเนื้อแบบไม่ใช่เนื้อภาษาไทยอะครับ
ไม่ใช่เนื้อภาษา
คือถ้าเราจำเนื้อได้แม่นโดยที่แบบมันคล้ายๆมันฝังไว้อยู่ในสมองแล้วโดยที่เราไม่ต้องมานั่งนึกมันก็ช่วยได้เนาะ แต่เวลาที่ได้กับโจทย์หนึ่งนี่พอไหมฮะ หรือแล้วแต่โจทย์
แล้วแต่โจทย์นะ
จริงๆเนื้อเพลงมันไม่ค่อยเป็นปัญหาแต่ว่าเหมือนกับพวกเวลา